ครับผมวันนี้เราก็จะมาเที่ยวสวนนงนุชพัทยากันครับ อันนี้เราก็ เดี๋ยวเข้ามาทางเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้ามาหน่อยก็จะ เจอช้างครับ ช้างเป็นโขงเป็นฝูงใหญ่ ๆ เลยครับ นี่ครับสวยงาม อีกฝั่งก็จะเป็น ประดับประดาด้วย ผลไม้ครับ ผลไม้รากไม้เต็มเลยครับ มีทุกอย่างครับ อันนี้เข้ามาแล้วก็ จะหาที่จอดรถครับ เจอที่จอดรถแล้วครับ นี่ ครับเดี๋ยวเราจอดรถได้แล้วเราก็เดินเข้า สวนครับ ก่อนอื่นเราจะเข้าสวนเราก็ซื้อบัตร จองตั๋วกันครับ นี่ครับสวนนงนุชพัทยาเราจะซื้อบัตรที่ช่อง3กันครับ นี่ อันนี้เราซื้อบัตรกันแล้วครับ เราก็จะมาสแกนผ่านประตูเข้ามาแล้วก็จะเจอป้ายสวนนงนุชสวยงามครับ อีกฝั่งก็ จะเป็น นี่ครับ สวยงามครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็เราจะเข้ามาชมสวนตะบองเพชรก่อนเลยครับ อันนี้สวยงามเหมือนกันครับ นี่ครับประดับประดาด้วยสวนตัวต้นตะบองเพชร ครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆครับ นึกว่าอยู่ทะเลทรายเลยครับต่อมาเราก็จะ ไปเดินสวนลอยฟ้าครับ นี่ เดินไปหน่อยก็จะเจอช้างครับ ช้างใหญ่ช้างเล็กครับนี่ อันนี้เราก็จะไปเดินครับตาม สะพานครับ สะพานที่ทางสวนเตรียมไว้ให้ไม่ต้องกลัวแดดร้อนนะครับ นี่จะมีหลังคาแบบนี้เลยครับ หลังคาแบบนี้เป็นทางเดินให้ตลอดแนวครับ เดินชมไม่ร้อนฝนตกไม่เปียกครับ นี่เราก็มาถึงจุดสุดสูงสุดของชมวิวแล้ว เราก็จะมาชมวิวนี่ครับ มาเจอ วิวนี้สวยมากครับ ดูครับสวนการจัดสวนจะเจอไอ้คอยาว 3-4 ตัว ไดโนเสาร์ครับนู่นไอ้คอยาวสวยมาก การจัดสวนก็สวยมากครับนี่นะครับ สมกับเป็นสวนระดับโลกจริงๆครับ นี่ครับ สวนนี้ก็จะเน้นเรื่องไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์เยอะมาก นี่อันนี้ก็เราก็จะไป แวะเดิน สะพานแขวนก่อนครับ นี่ ข้างซ้ายข้างขวาประดับประดาไปด้วยไดโนเสาร์ทุกพันธุ์ทุกชนิดครับ อันนี้ก็ จะ นี่ครับมีทุกอย่างครับนกหอยปูปลามีหมดครับนี่ดูครับแต่เบลอเลย นี่ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์กินพืชกินเนื้อมีหมดทุกอย่างครับ แต่ มาดูมาชมกันเองนะครับว่าเป็นชื่ออะไรพันธุ์อะไร โอ้เยอะมาก สวนใหญ่ครับ สมกับเป็นระดับโลกจริงๆนี่ครับ มีทุกอย่างทุกสายพันธุ์ เหมือนในหนังเปียบเลยครับ เขาทำมาได้สวยมากทำเหมือนมากครับ ถ้า มีลูกมีหลานมีเด็กแนะนำเลยครับ เดินชมได้ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับดูดี นี่ แล้วก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ สวนเขาถือว่าจัดขึ้นสวยมากครับ ดูครับ การลงสีการปั้นการอะไรโอ้โหสมกับระดับโลกครับ เหมือนเป๊ะครับเนื้อหนังมังสา เดินเข้ามาทีนี่เหมือนเข้ามาอยู่โลกพันปีครับ โลกพันปี ดงไดโนเสาร์เลยครับนี่ เดินชมเดินเที่ยวโอ้โหบรรยากาศก็ดีต้นไม้ก็ร่มรื่นครับ แนะนำถ้ามาก็ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนครับ ก็เตรียมร่มมาก็ดีเหมือนกันครับ
สนุก สนุกแต่ร้อน แต่ร้อนมาก
เธอถ้าถ่ายแบบเขาไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะอย่างเงี้ยสวยมาก ดูสิเธอมาดูเนี่ย
เออ
โคตรสวยอ่ะ
ไปดิ วางวาง
เดินชมสวนไม่มีหลังคาก็มีครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสะพานนี่ครับสวยๆเลยครับข้างสะพานก็ประดับประดาไปด้วยต้นไม้ ครับ นี่ครับไม่ว่าต้นไม้ก็มีแทบทุกสายพันธุ์เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือไดโนเสาร์นี่ครับต้นไม้สวยๆครับสายธรรมชาติต้องสายธรรมชาติครับ สายธรรมชาติต้องมาครับนี่ครับ วิวหลักล้านครับ สวยทุกมุมครับ นี่ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไดโนเสาร์ สายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ใหญ่ ก็ว่ากันไปครับ ชอบแบบไหนก็เดินชมกันได้ครับ1วันนี่เดินไม่ทั่วแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็จะ ซื้อตั๋วเข้ามาแบบว่าเดินชมเอานะครับ ก็จะมีตั๋วอีกแบบหนึ่งก็ จะมีแบบ ขี่รถครับขี่รถชมเที่ยวครับ แล้วก็ มีหลายระดับครับตั๋ว มีหลาย แพ็กเกจครับ อันนี้ก็เดินชมกันเลยนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าไอ้คอยาว3ตัว4ตัวนี้ครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรรู้สึกว่าจะเป็นใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับใหญ่มากครับดูดิครับ ไม่รู้ว่าตึกสูงเท่าตึกกี่ชั้นครับ ครับ เป็นดงไดโนเสาร์เลยครับนี่ครับมุมสวยๆครับ นี่คือสวนนงนุชพัทยาครับสัตหีบชลบุรีครับ นี่ว่างๆก็แวะมาชมมาเที่ยวกันได้ครับ วันนี้ช่องบักหัวโตก็มีเวลาก็ได้โอกาสได้แวะมาเที่ยวครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2แล้วนะครับแต่ครั้งแรกก็ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วครับอันนี้ก็เลยก็มาอีกครับ ชอบนะครับ มาครั้งแรกก็ สวยครับติดใจครับ พอได้โอกาสได้เวลาก็เลยแวะมาอีกครั้งครับขอบคุณครับ ครับผมวันนี้บักหัวโตเหนื่อยแล้วนะครับโอ้โหเดินมาครึ่งค่อนวันแล้วครับเดินยังไงก็เดินไม่สุดชมยังไงก็ชมไม่หมดหรอกครับน่าจะภูเขาเป็นลูกเลยครับ วันนี้สนุกมากครับแต่อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงอ้าววันนี้เราก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะครับก่อนกลับเราก็จะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยโอเคครับ ครับผมอย่าลืมกดซับกดสับตะไคร้ให้ช่องบักหัวโตนะครับ สวัสดีครับผม